สวัสดีครับ วันนี้ผม พบไปชม สงสัยไหม ใช่วันนี้ผม สงสัยเกินแล้ว ทำไมมันมี อันเป็นสองอันว่าสามอันนะครับ ผมจะเลือกอันไหนคอมเมนต์มาเลย อันนี้ ว่าอันนี้ละครับ ว่าผมเลือกอันนี้ละครับ ผมผู้ชมรู้ไหมครับเกมนี้มัน เกมที่สุดยอดเลยนะครับ ใช่ เกมนี้สุดยอดต้องพิมพ์กันนะ กดคำว่าที่เราของ กดเข้าไป มานะครับ เกมนี้ฟรีนะครับเกมนี้ บินตัว แล้วก็เปิด เอาหัวกลับมาได้เลยนะครับ ชุด มันมากกว่านี้ ผมเริ่มสงสัยไหม แต่มันหัวรถเองได้ไหม โอ้ตรงนี้นะครับนี่ก็ระเบิดเองครับปุ้ม ที่อื่นได้แล้วครับ มันมี ฮกบัตเตอร์ด้วยแล้วครับ อะไรนะเนี่ย นี่ไม่ใช่ฮกบัตเตอร์ นี่คือตัวอะไรอ่ะ คุณผู้ชมสมัยนี้ นี่คือตัวอะไรอ่ะ มันมีเจ็บแผล หัวกากาก รู้ไหม ผมของกากากนี่คือ โอ้ย ใจมันสามเลย นาที เจ๋งไหม ครับผู้ชม ระเบิดไปกันเลย เอออีดูอันนั้นมันสี่นะ นี่นะครับอันนี้มันสีลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่มีพลังมีก็ บิน นะครับ ที่ก็คือแบบ ให้สี่ แล้วกดอันนี้เป็นห้าเลย แรงเป็นห้า ก็จบอันนี้มันอะไรแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย